ตายพี่โอ้โหเดียว
เนี่ยเป็นไง
ไป
บอกแล้ว
โอ้โหพี่มาจากไหนเนี่ย
กันก่อนเร็ว
ไปรับพี่เจหน่อยไปรับพี่เจหน่อย
ได้พี่ไม่ต้องไปรับอ่ะ
ด้วยกันก่อนมีคอสามคอสามคอสาม
ผมล้ำหน้าผมเกลียด โอ้โห หายหมด
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
จะปั่น
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
มีหน้าต้นเกม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อะไรนะ
โอเมนได้แบบต้นเกม
สบาย
อ่า
ชนะเลน100%ถ้าไม่พลาดไม่โดนลุมกระทืบ
อืม เออแม่ผมอยากรู้ไงผมไม่เคยเห็นมีหน้าเจ
มีหน้าเจอโอเมนมีหน้าชนะอยู่
เอ้ยมันเข้าป่าแล้ว
ก็มีอีกตัว
เหมือนตานั้นที่เราเจอมีหน้าออฟแล้ว riktor roam อ่ะพี่ตาแรกปะ
เออน่า
ตี
โอ
ก็แพ้เรา
้ยพลาด ตายพี่โอ้โหเดียว
เนี่ยเป็นไง
ไป
บอกแล้วสบาย มีหน้าเจอโอเมนอะบ้าบวกก็ตายไป
เมื่อกี้ผมพลาดเป็นนัดหนึ่งบ้าเอ้ยจะไปพลาด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายเลย
อะไรรับเป็ดคนเราพลาดกันได้ อย่าพลาดบ่อย
จะไปเอา
มีครั้งแรกก็อยากให้มี
อย่า
เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ครั้งที่สอง
มีครั้งแล้วถ้ามีครั้งที่สองอ่ะ
มีสักสี่ครั้งได้ไหม
อันนี้ไม่ควรอันนี้ไม่ควร เอ้ยอยากให้มีครั้งที่สามก่อนเออ
เอ้ยระวังนะมันเข้าป่าเรารับหน่อยรับป่าเราหน่อย
รับป่าหน่อยรับป่าหน่อยรับป่าหน่อย
ไปไปปิดเลยปิดเลย
ปิดเลย
อย่างนี้ก็ต้องปิดแล้ว เจเสียพิกเกอร์ สวย นะ
เทลมันน่าจะนะ สบายเกินไปละต้องโดนสักหน่อย
เฮ้ย เจเข้า นี่
มา
โอ้ยไม่คิดว่าจะ
ป้อมเลนดักของเรา
เอาอยู่เอาอยู่
ไม่
สวย
ถอย
เดี๋ยวพี่สู้ได้ทุกตัวเลยนะตรงนั้นอะเดินมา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 เดี๋ยวฟิกนี่ให้เดินมาก่อน
สวย ดูเลือดดูเลือดดูเลือดอยู่
An ally has been defeated. ขอโทษด้วย
ได้
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ไปแล้วไปแล้ว
ผมไม่อัพคอด้วยนะประเด็นอะ หลอนไปหมดหลอนไปหมด
ผมว่าพี่ต้องเปิด dark กว่าพี่ นะแล้วตัวพี่มันตึงด้วยไง พี่เปิด dark แล้วให้ป่ากับ mage ขึ้นไปช่วย
เดียว ถอยนะถอยนะ
ถอยนะ
มีคอนะมีคอนะมีคอนะ
เอาไหนบอกถอย
โอ้โห
ของเรา
อย่างเยอะ แล้วมันจะไปโดนเคียวมันพอดี เคียวมาตรงกลางเลย
อืม คงต้องทิ้งว่ะ
ตีตาย
ผมจะไม่เสี่ยง
ไปก็ได้ไปเลยก็ได้ถอยไป
ตีป่า ตีผมตาย เคลียร์ก่อนอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก้ามันน่ากลัวนะระวัง
อยู่ได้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 อยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้โอ้โหพี่มาจากไหนเนี่ยพี่
ไปเอากลางก่อนไป
โอเค
อย่าตีผม เดินกลางเดินล่างไปก่อน ค่อยว่ากัน
โอ้โหไม่ไหวนะไม่ไหวนะผมไม่ไหวนะ ไม่ไหวโอ้โหเพื่อนเราเปิดแล้วอะ ไงได้อะ
สวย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 
ได้ปะตุ้ม
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
เอาไม่
เอนโซขึ้นบน
ถอยก่อน
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อยู่ในพุ่มอ่ะ ระวังนะ เอา การ
ขึ้นมาบนเลยขึ้นมาบนเลยเอนโซอยู่กับผม อะไรของเขาวะน่ะ
โชว์โดนแล้วมึง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ดึงเหรอ
ไม่อยากเสียครับ
เอาถอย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  เดี๋ยวก่อนพี่ชายใจเย็นใจเย็น
พี่เจสลับเลยนะ ผมไป
จะหลับเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ตีตรงนี้ก็
ทันไหมน่ะ
ให้เมทไปลงไปก่อน
เมดลงไปก่อน
มีโอเมก้าซะด้วยผมรู้เลยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ไม่ต้องห่วงผม
ร้อยโดน
พี่มาอยู่พี่มาอยู่
หนึ่ง สวยพี่ผมกันคีนะ
ผมไม่เห็นโอเมนนะ
เมโดนเมโดน
โอเมนน่าจะกำลังลงไป
นี่กำลังมา
โอเค
เอาบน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 
โดนปิดแน่มึง เอาบนเลยพี่
ได้
คอ สวย
เออสวยงาม ได้กลางได้บน เออโอเมนไปนะพี่โอเมนไป
เฮ้ยโอเมน อันติแล้วนี่ใช่ปะ
โอ้โห อันตีแล้ว
ใช่ใช่
จะเมื่อไหร่เมื่อกี้
ดักดักดัก ว่า position นี้เราต้องถอย
ไม่มีใครทักบอกเลยเมื่อกี้
ผมช่วยยืนรับ damage อยู่พี่เจ ได้ไหมนะโอ้พี่พลาดละเสียกลาง
เมื่อกี้ผมก็ว่าอยู่ผมโดนอะไรวะโอ้โดนจุ๊บนี่เอง ว่าอยู่มันไม่เดินนึกว่าเน็ตค้าง
ใช่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมคิดว่าเน็ตค้าง
ถอยมาถอยมาถอยมา
ได้
นี่จ่าที่รักมาเร็ว อยู่ด้วยกันก่อนเร็ว
ไปรับพี่เจหน่อยไปรับพี่เจหน่อย
ได้พี่ไม่ต้องไปรับอ่ะคนเดียวก็ไหว
อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนดีจะไปไหนล่ะลูก
เจผมมีฮิวนะพี่มาหาผมได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฮิวธรรมชาติเอา
จะได้เอา dark เลย จะเสียไหม อืม ไอ้นะ
เดี๋ยวผมจะคลิปไว้นะ
เดี๋ยวพี่พลาดละพี่เจโดน
ไม่โดนผลัก
โอ้โอ้พี่เจแหม
ไอ้หนูไปไหนลูกนะไอ้หนูลูกหนูไปไหนลูก
แหม แหมโอ้ยพี่ตีมันเลย
โอ้ยเปรตหนีไปไหนโอ้ยบูลลิดด้วย
อยู่ได้พี่ใจเย็น
นั่นเองนั่นเองทำอะไรคิดอะไรอยู่อ่ะ
วันเลยเหรอพี่เดี๋ยวก่อนนี้ก่อน ครับ
เอาบัฟก่อน
Dragon and Slayer have evolved. Your team has destroyed a super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืม อืม
โอ้
ผม
อีกแก มันดึงโดนได้ไงวะโดน อยู่ตั้งหลายคนไม่ดู
ผมว่าถอยนะ
ป่าอยู่นี่นะ ไปป่ามันกำลังเติม
เฮ้ย เฮ้ย
เจ๊หน่อย
พี่เจ
เอา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สวยครับ
อย่าให้มีครั้งที่สอง
เอ๊ะใครเข้าไปใครเข้าไป
อย่าให้มีครั้งที่สามเอ้า ผมล้ำหน้าผมเหยียบ
คอสามคอสามคอสาม
โอ้โห หายหมด
โอ้ยโดนจุ๊บอีกแล้ว
เอาหลังเราโดน เราโดนหลังเราโดน เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวมันวนมาเข้า carry เราแน่เลยอะ
โจมตีป้อมศัตรู
กลางกลางกลางรับเป็ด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 กลับมารับเป็ด
กำลังไปกำลังไป ผมด้วยกำลังไป
โจมตี
ผมรับ ทำไมรู้สึกว่าผมรับป้อมวะ
ป้อมตีอยู่ป้อมแตกป้อมแตกโอ้
ไม่แต่
ไม่แตก บ้าเอ้ยหน่อยเดียวเอง
ถอยก่อน
ต้องเขียวก่อนเลยแล้วกัน ค่อยตอนเกิดก็ได้ 1,000อะไรไอคอน
เดี๋ยวผมสู้หมด
รอด แกไม่รอดแน่เรียบร้อยหายเอ้ยเอ้ยมันเข้าหลังมันเข้าหลังพี่ชายพี่ชาย
เอ้ยคอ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 
อ่า เรียบร้อย อ่าพี่ไปพร้อมบวกพร้อมบวกต่อ
แล้ว เดี๋ยวเล่นจบเลยจบเลย
อ่าให้เป็ดกันแล้วกันอ่ะพร้อมลุยต่อ
ครับจบแบบรอๆแบบ
อย่าไปไหนอะลูก
สวยงาม
มานี่ลูก มาเร็วเร็วเร็วใครก็ได้ใครก็ได้มาเลย
ยืนทั้งวัน
ใครก็ได้ใครก็ได้มาเลยใครก็ได้หมดเลย
มีแต่กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยอะทีมเราอะยืนทั้งนั้น จน enzo เดินอ้อมอ่ะเดินอ้อม ไม่ขึ้นทางด่วนนะไม่ไปทางลัดแล้ว